ก้มลงกราบบิดา พ่อจะ ตายแน่คราวนี้
ว้า
พ่อจะขาดใจตาย
ถูกทิพย์จริง
พ่อ
ของเลย
หนูสัญญาถ้าพ่อตาย หนูจะทำบุญส่งกางเกงในใหม่ไปให้ พ่อจะได้ใส่กางเกงในกับเขาบ้าง
ดีแล้วทุกวันนี้พ่อใส่กางเกงในสังกะสี
ไม่บาดหมดเลยเหรอ
พ่อน่าจะหมดลมหายใจแล้วลูก
ครับ
พ่อน่าจะหมดบารมีแล้ว
ครับพ่อ
เอ็งไปตามพี่น้องเอง
ครับพ่อ
กลับมาดูซ่องโจร
ครับ
กลับมาดูแลแม่เอง
ครับ พ่ออยากได้อะไรไหมอ่ะ
พ่อฝากไว้อย่างหนึ่งลูก
หนูจะทำให้พ่อทุกอย่างเลย
เอ็งช่วย ตัด
อะไรพ่อ
เฮ้อ ไอ้นั่น ตัด แม่ มาให้พ่อด้วยลูก
มึงว่าที่พ่อสั่งไว้จะตัดได้เหรอวะ
กูว่าแม่ต้องเก็บไว้ใช้นะ
พ่อ พ่อมาก่อนพ่อ ไม่ใช่ไหม
ไม่ต้อง
พ่อลุกขึ้นมาก่อน
จะถึงดาวดึงแล้วเชียว
พ่อตัดอะไรอะหนูไม่เข้าใจอะ
เอ็ง ช่วยตัด
ตัดเลยพ่อ เดี๋ยวค่อยเจ็บบอกก่อน
ลูก
อ๋อตัดลูกอะไรพ่อ
ลูก ที่แม่เอ็งมาให้พ่อ
ตัดลูกแม่ไปให้พ่อ
พ่อจ๋า หนูสัญญา ว่าหนู จะไปตัด ลูกที่แม่
<laughs> มึงไม่ต้องไปสะอื้นดิ
ลูกแม่ส่งไป แล้วหนูจะเอาหัวไอ้สองไฟมาชดใช้ชีวิตแกให้ได้พ่อ ก้ม กราบลา
มึงเป็นไรอ่ะ
ร้องแบบเฉลิมชัย
ร้องแบบเฉลิมชัย
ครับ
แต่มึงต้องร้องแบบเฉลิมชัยด้วยเหรอ
เฉลิมชัย
เอาเลย
ก้มกราบลา ตายตาไม่หลับ
หลับหลับมึงไปโดนเส้นเขาอะ
น้ำตาไหล เห็น ศพที่ตาย พ่อตน
ก้มกราบลา
ร้องแบบใครอ่ะ
เฉลิมชัยไง
เฉลิมชัยเขาไม่กัดฟันขนาดนี้หรอก
เขาเรียกว่า cover เฉลิมชัยนะ cover ง่าย กัดฟันไว้ก็เป็นเฉลิมชัยได้
ลองดู
ก้มกราบลา น้ำตาหล่น ต้องยอมจำนน แล้วเนี่ย
จะเอา ศพพ่อ ไปผัด
กินกันที่วัดกุฎีเตียง
พ่อตายแล้วแดกพ่อ
ไปพ่อ
เอาเฮ้ย
ไปพ่อ ไป
เฮ้ย
ไปพ่อ
เฮ้ย กูไปเอง ลิเกบ้านพ่อเอาพ่อไปผัด
เดี๋ยวกูไปตามไอ้ตะวันไปพ่อวิญญาณล่องลอยไปก่อน เดี๋ยวหนูจะไปตามน้อง